สูตรในช่างใหญ่ มาช่วยแม่ย่าพ่อปู่ จัดการเนี่ยค่ะเดี๋ยวเครื่องบดกิ่งไม้ โอ้โห นี่ก็จะบดลงมาตรงนี้ช่างมาช่วยพ่อ นี่ทุกอย่างจะเอาออกหมดเลยนะคะพรุ่งนี้จะมีที่ตัก เขาเรียกว่ารถอะไรนะรถตักดิน ก็จะมาเอา นู่นอะค่ะใส่คอนเทนเนอร์
Dann gehe ich drauf, ne? Ich wollte nicht mit drauf.
เนะ
Geht das ohne mich?
ช่างใหญ่คนขยัน มีลูกชายแบบนี้โอ้ยสุดยอดลูกชายเลยเนี่ย รับรางวัลเอาโล่ไปเลย ตรงนี้ก็เอาออกนะเมื่อกี้ แตะก่อนเป็นต้นนี้เต็มเลยเนี่ยต้นนี้ นี่แล้วก็จะโรยหญ้านะคะเหมือนตรงนู้นแต่ก่อนพ่อปู่แม่ย่าปลูกพืชผักตรงนู้นเต็มเลยนะตรงกลางนะคะตอนนี้ไม่ทำแล้ว วันนี้ก็มาทำต่อให้เสร็จนะคะ ดูนายช่างทำอยู่นะ พ่อปู่ก็ช่วย พ่อก็อยากช่วยลูกลูกก็อยากช่วยพ่อ โอ้ ลูกค่ะทุกคนตอนแรกนึกว่าต้นมันตายแล้วเพราะว่าหน้าหนาวปีที่แล้วเนาะมันหนาวมากเลยอ่ะเอ้ยมันลามมาปีนี้ตอนกุมภาหิมะตก ขึ้นมาใหม่โอ้ไฟกัน มะเดื่อค่ะทุกคนมะเดื่อบ้านแม่ย่าเรามาอีกรอบเราก็จะ หลอย ขโมยกินทุกรอบ <laughs> แม่ย่าดูคลิปหนึ่งก็จะ ด่าตามหลัง <laughs> ลูกสะใภ้มาหลอยกินขโมยกินนะคะหลอยแปลว่าขโมยอืม อร่อยอ่ะ นี่ค่าจ้าง แม่ย่าถาม เอ่อจะเอาตังค์ให้ นี่ค่ะค่าจ้างแม่ย่าพอละ นายช่างไปนู่นอีกแล้วค่ะไปตัดต้นนู้น นู่น นี่คือเหตุผลหนึ่งที่เราไม่มีขยันมากคุณสามี อืม หาที่ไหนได้เนี่ย รอก็รอ เรียบร้อยไปหนึ่งส่วนเดี๋ยวจะ เอ่อนายช่างจะจัดการโรยหญ้านะคะทุกคนนี่ก็จะกลายเป็นหญ้า <laughs> ไม่หญ้าโทรไปสั่งอาหารเย็นค่ะทุกคน เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะทานอาหารกรีกกันตอนนี้มองเห็นนกฮูกแล้วนะคะทุกอย่างโล่ง เออ <laughs> แม่ย่าชอบมากสั่งซื้อมาเนี่ยค่ะ นกฮูก ลูกชายก็บอกพ่อไปนั่งพ่อก็ไม่ไปนั่งทุกคน ลูกจะช่วยพ่อพ่อก็จะช่วยลูก พ่อปวดเจ็บตรงตรง สะโพกนะคะคือปวดมาเป็นเดือนแล้วแหละ ลูกก็เลยไม่อยากให้พ่อทำนะคะแต่พ่อก็อยากช่วยลูกนะร้านอยู่นี่ค่ะ งานของเราค่ะ
Nicht so große Salatblätter wie beim
อาหาร กรีก สวัสดีค่ะทุกคน เสร็จงานบ้านพ่อปู่แม่ย่าแล้วนะคะ ประมาณสัปดาห์ไหม เราไปเกือบทุกวันเลยนะคะ ไปช่วยจนกว่าจะเสร็จงานแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีคุยกันนะคะ เพราะว่าปกติวันอังคารเนี่ย พวกเราจะไปทานอาหารเย็นบ้านพ่อปู่แม่ย่าเนาะ ก็จะคุยกันแล้วก็จะทำยังไงดีกับมุมบ้านตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้ เพราะว่าพ่อทำไม่ไหวแล้ว ทำอยู่คนเดียวอะไรเนี่ยนะคะ พ่อก็แปดสิบแปดแล้วเนาะ แบบเออทำนู่นทำนี่เยอะ <coughs> มันก็เยอะจริงๆ มันตรงนั้นคือแต่ก่อนแม่ย่าปลูกปลูกต้นไม้หลายอย่างหลายชนิดแล้วนะคะ ก็ตัดตัดแค่ข้างบนเนาะ มันจะเหลือรากรากข้างล่างนะคะ ที่ต้องแบบเอาออกเนาะ ทีนี้มันก็มีไม้เลื้อยมาคลุมเต็มไปหมดแล้วแบบพ่อปู่ทำไม่ไหว ทำเอาออกไม่หมดก็เลยแบบปรึกษากับนายช่าง นายช่างก็เลยบอกรื้อเอาออกหมดเลยพ่ออะไรเงี้ย พ่อก็เลยติดต่อกลุ่ม <coughs> ที่เขาแบบจัดทำสวนอะไรเงี้ยนะคะ ก็ให้เขามาดู ทีนี้เขามาดูนัดเขามาดูที่บ้าน เสร็จแล้วก็เขาก็ตีราคานะคะ อ่า อ่า เขาบอกว่า สามพัน สามพัน กว่ายูโร ประมาณแสน แสนกว่าบาทนะคะ ทุกคนประมาณนี้นะ เขาก็บอกทั้งหมดเลยมันมีสองส่วนนะคะ ก็ทั้งหมดตีราคา แต่เขาบอกว่าเขาจะมาทำในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ไม่ใช่แบบทำเร็วๆนี้ เพราะว่าเขามีคิวอะไรของเขา ก็ช่วงนั้นมันก็หนาวมากแล้วนะคะ คือช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เคลียร์ เคลียร์ทุกอย่างเข้าสู่หน้าหนาวเนาะ มันเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ นายช่างก็ไปเอามาเดี๋ยวผมคุย เดี๋ยวผมจัดการเองอะไรเงี้ย เพราะว่านายช่างก็ไปคุยกับลูกน้องที่ทำงานนะคะ เขาก็เลยบอกคนสนิทนะคะ ลูกน้องคนสนิท เขา เขาชอบนายช่างมาก คือแบบเขาแบบมีอะไรเขามาช่วย แล้วนายช่างก็ไปช่วยเขาอะไรเงี้ย เขาบอกมีอะไรให้ช่วยก็บอกอะไรเงี้ย พอคุยกันเสร็จแล้ว เขาเลยบอกญาติเขาน่ะมี มี อ่ารถแมคโครนะ ที่เขาแบบรับจ้างขุดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เขาก็เลยเออคุยกันโอเค แล้ว แล้วตัวเขาเองนะคะ ลูกน้องเขาก็มาช่วยนายช่างด้วยนะคะ นายช่างเป็นฝ่ายหัวหน้าช่าง แล้วเขาก็ทำงานด้วยกันเป็น อ่า ลูกน้องที่มาใหม่ได้กี่ปีนึงเห็นประมาณสามปีนะที่มาเนี่ย แล้วเขาก็ติดนายช่างแบบเออในช่วยชอบช่วยนั่น แต่นายช่างอ่ะก็เลยถามเขาว่ามาช่วยเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะจ้างนะอะไรเงี้ย เขาก็เต็มใจที่จะมาทำนะคะ โอเคไปมาก็เลยตกลงนัดกัน นัดรถแมคโครมานะคะ นัดทุกอย่างมาก็มาทำ <laughs> ตอนแรกเขานึกว่าสองวันนะถึงจะเสร็จนะคะ คือแบบนายช่างก็ทำบึ้บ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  คือนายช่างแบบ คือเธอไม่บ่นว่าเหนื่อยเลยนะ แต่แบบ ก็ต้องเหนื่อยแหละทุกคน คือแบบทำทุกวันก่อนหน้านั้นเราไปเคลียร์เคลียร์ตัดตัดตัดกิ่งตัดต้นไม้ตัด คือในช่างอะตัดไว้ก่อนหน้านี้นานแล้วนะคะ ตัดตัดตัดแล้วก็เราก็ไปทิ้งในส่วน ส่วนของคอนเทนเนอร์เขาจะมีคอนเทนเนอร์ให้ให้คือให้เช่าอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเขาจะมารับ แล้วก็มีคอนเทนเนอร์ที่เอาไปทิ้งทิ้งนะคะ อ่าก็จะเป็นราคารถแมคโครเนาะเช่ารถแมคโคร ตอนแรกเขาก็จะเขาคิดเป็นวันนะคะ แล้วก็ ค่าแรงเขา ก็แล้วก็ค่าคอนเทนเนอร์นะคะ แล้วก็ค่าจ้างลูกน้องนั่นแหละที่มาช่วยแค่นี้สามส่วนนะคะ ทั้งหมดก็จ่ายไป พ่อรถรถรถแมคโครเขาคิดราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ายูโรนะคะพ่อปู่ก็ให้เขาไปสองร้อยยูโรนะคะ แล้วก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเลี้ยงอาหารด้วย นะแล้วก็ ค่าลูกน้องปู่ให้ไปเท่าไหร่ ร้อย ให้ไปเยอะอยู่อ่ะพ่อปู่แบบให้ติปดีดิ ร้อยห้าสิบยูโรนะคะ แล้วก็ อ่าค่า แล้วก็ให้ติปอะไรไม่รู้ค่าตู้เย็นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเป็นสองร้อยยูโรให้เขา แล้วก็ รถคอนเทนเนอร์อีกสองร้อยยูโรนะคะ รวมเป็นหกร้อยยูโร พอรถคอนเทนเนอร์เราใส่อะไรเต็มแล้ว เดี๋ยวเขาก็มารับเอา คือเมื่อวานเขามามาขนกลับไปทิ้งให้หมดเลยนะคะ เราก็ไม่ต้องไปทิ้งเอง รวมแล้วก็อยู่ประมาณ สองหมื่น สองหมื่นกว่าบาท เกือบสามหมื่นไหมหรืออะไรอย่างอย่างอื่นเนาะ ก็ไม่ถึงไม่ถึงแสนเลย <laughs> ไม่ถึงแสนค่ะทุกคน แล้วก็นายช่างก็ช่วยเยอะแล้วพ่อพ่อกับแม่ไม่อยากให้ลูกทำ ลูกก็อยากจะช่วยนะคะ ก็คือในส่วนของพ่อแม่เขาแบบ มีเงินที่จะจ่ายค่าจ้างอะไรอยู่แล้วนะคะ แต่แบบเขาก็ตามใจลูก ลูกอยากทำก็จะทำอะไรเงี้ย แต่เวลาเวลาอะไรทำลูกมาทำอะไรให้หรือว่าหนิงไปทำอะไรให้พ่อปู่แม่ย่าชอบที่จะ ซ่อนแบบเวลาให้ของขวัญอะพ่อปู่ก็จะให้ตังค์พ่อจะให้ตังค์นายช่างพ่อกับแม่จะให้ตังค์นายช่างตลอดนะคะนายช่างก็ไม่เอาเกี่ยงไปเกี่ยงมาแต่สุดท้ายก็ต้องเอานะเพราะว่าพ่อกับแม่อยากให้นะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะความความน่ารักปกติแล้วอะเนาะ น่ารักของนายช่างคือแบบเขาจะคอยแบบไปช่วยไปถามพ่อกับแม่ตลอดนะคะแต่เขาไม่ค่อยเป็นคนผู้ชายเนาะเขาเป็นคนไม่ค่อยจะแบบ เอ่ออ่อนหวานอะไรมากนักอะไรอย่างเงี้ยเวลาได้อยู่กับแม่แม่จะชอบแบบมากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยนายช่างจะแบบ ไม่ไม่ทำงานอยู่อะไรเงี้ยก็จะแบบอะไรกันอยู่นะแบบแบบ ขึ้นเสียงใส่กันอยู่แต่แบบหนิงก็บอกเออเป็นอย่างนี้แหละแม่อยู่บ้านเขาก็เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยหนิงก็เลยแบบค่อยๆหนิงจะต้องไปด้วยนะคะเพราะว่าหนิงก็บอกคอยบอกนายช่างถึงเวลากาแฟแล้วคุณมามากินกาแฟให้แม่แบบมันแม่เป็นคนเป๊ะๆนะคะ <laughs> ทุกอย่างก็เสร็จไปด้วยดีนะคะตอนนี้ก็เป็นสนามหญ้าไปแล้วหว่านหญ้านายช่างก็ทำอะไรเรียบร้อยเสร็จให้พ่อกับแม่จะได้ไม่ต้องทำเยอะแล้วก็มีแต่ตัดหญ้าแค่นั้นต่อไปพ่อตัดไม่ไหวนายช่างก็ต้องไปช่วยทำตอนนี้เราก็มีอะไรก็ไปช่วยตลอดนะคะเราอยู่ใกล้เนาะบ้านไม่ไกลกันอย่างเงี้ย ดีค่ะก็แบบนี้ก็ พ่อแม่ก็เขาก็ภูมิใจในลูกของเขา <laughs> จะมีแต่แม่กับนายช่างอ่ะแบบมีอะไรแบบ คือแม่เป็นคนตรงเวลา แล้วพ่อเป็นคนพ่อปู่เป็นคนแบบจิตใจเย็นมากแล้วตามใจแม่ย่าทุกอย่างแล้วแบบไม่ค่อยเถียงไม่อะไรแม่จะเป็นคนแบบสั่งๆอะไรทุกอย่าง <coughs> ตอนนี้หนิงนั่งขำตลอดเลยแบบว่าพ่อปู่แม่ย่านั่งแบบแม่ย่าหนิงก็บอก แม่ย่าเหนื่อยไหม เหนื่อยอะไรเหรอก็เหนื่อยไหมอ่ะบ่นทั้งวันเลยเลย <laughs> หนิงก็ชอบล้อเนี่ยแหละค่ะก็เอามาให้ดูเนาะชีวิตที่อยู่เยอรมันที่หนิงเห็นนะคะเราจะทิ้งอะไรสักอย่างหนึ่งขนไปทงไปทิ้งที่ไหนที่มีจุดทิ้งก้อนหินก้อนอิฐอะไรเงี้ยนะคะเราจะต้องจ่ายตังค์ทุกครั้งก่อนเข้าเอาไปทิ้งนะคะทุกคนทุกคนแล้วก็เราก็ทิ้งเองตอนนั้นหนิงเอาไปทิ้งแค่ไอ้รถรถเหมือนกับรถรถไอ้ที่หนิงขนนะพวกเศษอะไรอะ ไม่ใหญ่มากนะเคยเอาไปทิ้ง จ่ายไป สี่ร้อยบาทต่อครั้งหนึ่งนะคะถ้าเอาไปทิ้ง ถ้าเคยไปทิ้งเศษไม้เศษพืชอะไรก็ไปทิ้งอีกส่วนหนึ่งมีหลายจุดนะคะ ทุกอย่าง จ่ายเป็นเงินทั้งหมดทุกอย่าง ดังนั้นคนที่นี่พยายามที่ถ้าทำอะไรเองได้เขาจะทำหลายอย่างเลยหนิงอยากให้เห็นนะที่นายช่างเขาทำนะคะมันหนิงก็ได้มาเรียนรู้ได้มาเห็นหนิงก็โอ้เก่งจังเลยคนที่นี่อะไรเงี้ยก็นายช่างเธอก็เป็นคนที่ทำอะไรเองมาตลอดเวลาตั้งแต่เขาเอ่อทำงานนะคะตั้งแต่อายุยี่สิบแล้วเขาก็ทำงานซื้อบ้านเองซื้อที่ดินเองทุกอย่างทำด้วยตัวเองหนิงก็ดูจากนายช่างหนิงก็ดีเก่งจังเลยอะไรเงี้ยฉันยังทำไม่ได้เหมือนคุณเลย <laughs> ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างอะนะคะทุกคน โอเคค่ะยังไงก็มาแบ่งปันนะคะสิ่งที่แบบเออหนิงอยู่ที่นี่เนาะยังไงก็พูดคุยกันได้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะมีความสุขมากมาย สวัสดีค่ะไปเคลียร์สวนต่อค่ะ